ลงทุนในธุรกิจที่ถนัดจะทำให้รวยที่สุด การลงทุนทำธุรกิจที่ตนมีความถนัดจะทำให้รวยมากกว่าการลงทุนทางอ้อมหลายๆทาง เพราะการทำธุรกิจมีเวลามากขึ้น มีเวลาสำหรับครอบครัว เป็นตัวของตัวเอง แต่อยู่บนความเสี่ยงหลายด้าน ซึ่งพนักงานประจำไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด เพราะว่ามีความไม่ซื่อสัตย์ เมื่อโรงงานมีปัญหา ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน อุบัติเหตุที่เกิดจากโรงงานเครื่องจักร และพนักงานประมาท เราในฐานะเจ้าของ ธุรกิจจะต้องรับผิดชอบในเรื่องต้นทุน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การตลาด บริหารหนี้ บริหารสต็อก บริหารภาษี ทำบัญชี และต้องเข้าใจกฎหมาย นอกจากต้นทุน การเงินประสบการณ์ ทักษะ ทัศนคติที่ดีแล้ว จะต้องรู้จักวางแผนลงมือทำ ตรวจสอบปรับปรุงให้ถูกทางให้เป็นระบบ จะประสบความสำเร็จได้ มีความร่ำรวย ส่งต่อลูกหลาน เพราะฉะนั้นงานที่ชอบรักถนัดคืองานที่ดีที่สุด ลองมาฟังดูเรื่องราวของหนึ่ง ในวัยหนุ่มที่มองโอกาส เขามีพรสวรรค์ในเรื่องการ ทำอาหาร แต่ยังไม่มีเงินทุน หนึ่งได้ตัดสินใจใช้เงินเก็บทั้งหมด เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวข้างถนนที่ขายดี เพราะรสชาติถูกปากและเป็นสูตรเฉพาะของเขา นี่คือการลงทุนสิ่งที่เขาถนัด เมื่อธุรกิจเริ่มอยู่ตัว หนึ่งไม่ได้หยุดแค่นั้น เขาเริ่มรู้การบริหารเงินบันทึกรายรับรายจ่าย และนำกำไรไปขยาย สาขา หนึ่งในวัยชราไม่ได้นั่งทำงานในออฟฟิศหรู แต่เขาเข้าครัวดูแลสูตรอาหาร สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่สร้างตัวตน เป็นทรัพย์สินทั้งหมดให้กับเขา เป็นความสุขในการที่เขาได้ทำสิ่งที่เขาถนัดและเขารัก ก็เป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ส่วนต้นเขาเป็นคนเก่งเรื่องด้านการตลาด แต่พอเขาเงินเดือนสูงๆ เขาก็กลับเอาเงินไปซื้อรถหรูและผ่อน แล้วก็ซื้อของที่เป็น ของ Luxury Brand แล้วก็ไม่ได้สนใจ ทำสิ่งที่ถนัดและสนใจจริงๆ ก็ผ่อนหนี้สิน แต่เขาก็มีความสุขในแบบของเขา เก่งในเรื่องการออกแบบ เสื้อผ้า พอมีเงินเก็บก้อนแรก เขาไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่เขาเลือก นำ ไปลงทุน เพื่อเปิดร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์ ทำเองขายเองทำทุกอย่าง แต่เขาก็ได้ ผลตอบแทนกลับมา เราเห็นไหมครับว่า การที่มีเงินเดือนเยอะๆไม่เหลือเก็บ และอีกคนหนึ่งมีเงินทุนน้อยแต่กลับอิสระทางการเงิน เพราะลงทุนในตัวเองและลงทุนในสิ่ง ที่เขาถนัด อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ว่าเราจะต้องเข้าใจ การค้นหา สิ่งที่เราพยายามว่าเรามีความถนัดอะไร นั่นแหละครับ คือเงินทองคำของเราที่มีอยู่ในตัว เสร็จแล้วเราก็ หาเครื่องจักรเพื่อผลิตเงิน ก็ดูว่าลงทุนสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเรียนหนังสือคอร์สเพื่อพัฒนาทักษะ หรือลงทุนในเครื่องจักร แล้วก็อย่าลืมครับบริหารเงินแบบเจ้าสัว แบ่งเงินออกเป็นส่วนๆ ลงทุนขยาย ออม ใช้ส่วนตัว และต่อเนื่อง ผลสุดท้ายการลงทุนที่ ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดไม่ใช่หุ้นหรือกองทุนที่ไหนหรอกครับ แต่เป็นการลงทุนในสิ่งที่ พวกเราถนัดที่สุด และเราเข้าใจดีถึงความเสี่ยง และเงินในกระเป๋าของใครของมันครับ